ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
ครับตรงประเด็นวันนี้นะครับก็อยากจะมาฉายภาพนะครับเราจะเริ่มคุยกันมากขึ้นนะครับในทิศทางแนวโน้มการลงทุนในครึ่งปีหลังนะครับ ถ้าจะให้สรุปในประโยคเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เรา cautiously opportunistic นะครับ คืออะไรนะครับ cautious ก็คือว่ายังเชื่อว่าการเติบโตของเศรษฐกิจหลักๆนะครับอย่างเช่นในสหรัฐหรือยุโรปเนี่ยยังค่อนข้างช้านะครับเป็นไปแบบค่อนข้างอ่อนแอนิดนึงนะครับแต่ว่า คิดว่าตัว โอกาสการลงทุนเริ่มเข้ามานะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเดียวนะครับ ถึงแม้เราจะชอบพวก high quality bond นะครับหรือว่าทองคำแต่สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยเริ่มน่าสนใจมากขึ้นในภาวะที่ ความเสี่ยง recession วันนี้ต้องบอกว่าลดลงไปเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของกำไรสุทธิของบริษัทจดทะเบียนนะครับไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิด โอกาสการลงทุนในมุมต่างๆนะครับเราไฮไลท์ไปแล้วสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ global REIT นะครับวันนี้ก็จะมาไฮไลท์เรื่องของหุ้นจีนนะครับซึ่งเราได้มีการ initiate ตัว trading idea นะครับในกรอบ สามถึงหก เดือนข้างหน้านะครับ เรื่องของสินทรัพย์ปลอดภัยเองนะครับทองคำเองเนี่ยก็วันนี้เรามีคำแนะนำเป็น trading idea ในรูปแบบของ structure note นะครับที่คิดว่าน่าสนใจมีการป้องกันเงินต้นแล้วก็มี look back feature นะครับที่ทำให้ราคาที่เข้าไปลงทุนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ดีกว่าการเข้าไปซื้อตรงๆนะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละประเด็นนะครับแต่ก่อนอื่นขอย้อนไปดูตลาดนิดหนึ่งนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ปรับขึ้นต่อนะครับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในแง่หุ้นโลก สินทรัพย์ปลอดภัยก็ทรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น High Quality Bonds นะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับทีนี้ ขอผมขอสรุปนะครับก่อนจะเข้าไปในรายละเอียดนะครับวันนี้ที่แนะนำ เอามาไฮไลท์สามตัวหลักนะครับขอดูด้านขวาก่อนละกันนะครับในแง่ของ พอร์ตที่เป็น Satellite นะครับอย่างที่เรียนไปถ้าเป็นหุ้นจีนเนี่ยจะแนะนำเป็น Passive Fund นะครับอันนี้เราอยากจะให้ เรียกว่า participate นะครับกับขาขึ้นของตลาดตรงๆนะครับไม่ต้องเอาเรื่องของการเลือกหุ้นของ Active Fund Manager เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำสองกองหลักนะครับก็คือเป็นกอง Passive ถ้าเป็นกองต่างประเทศนะครับก็คือเป็น อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า เอ็ม ซี นะครับเป็นของ iShares เอ็ม ซี ก็สะกดด้วย เอ็ม ซี เอช ไอ นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Feeder Fund ที่เป็น Passive นะครับก็คือเป็นกองของ KKP Asset Management นะครับ KKP China ขีด H นะครับ ทีนี้ถัดไปคือทองคำนะครับจะแนะนำในรูปของ StructuredNote นะครับเดี๋ยวผมมาให้รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ มีรายละเอียดปลีกย่อยหลายอย่างเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับก็ยังอยากจะย้ำในแง่ของ Core Port ที่เราชอบ Global REIT มากขึ้นนะครับกองแนะนำนะครับเช่นเคยนะครับ Janus Henderson นะครับ Global Property ถ้าเป็น Feeder Fund นะครับกอง เอฟ เอฟ ในไทยนะครับก็จะเป็นของ เค ที Asset Management นะครับ เค แทม นะครับ กอง K ก็เป็นกอง เค ที Property นะครับทีนี้มาดู ภาพใหญ่นิดนึงก่อนนะครับที่ บอกว่าโอกาสการเกิด recession ลดลงนะครับตัวเลขที่เข้ามาก็ confirm มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างตัวเลข retail sales ล่าสุดในสหรัฐนะครับเดือนพฤษภาคมก็ออกมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับสูงกว่าคาดที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินเฟ้อก็แน่นอนนะครับเศรษฐกิจมีความทนทานก็ลงค่อนข้างยากนะครับถึงแม้เงินเฟ้อ headline นะครับจะลงจาก สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนเมษามาเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับในเดือนล่าสุดนะครับ แต่ว่าถ้าดูตัว core inflation เงินเฟ้อพื้นฐานนะครับยังค่อนข้าง running ที่ระดับสูงหน่อยนะครับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตราต่อปี นะครับทีนี้มาดู Central Bank นะครับมีการประชุม ใน Central Bank หลักทุกอันเลยนะครับเริ่มจากของสหรัฐนะครับหยุดการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับที่แถวๆ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นอีกสองครั้งนะครับประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็ทำให้ตลาดตกใจเล็กน้อยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย เราคิดว่าไม่ว่าจะเป็นการปรับขึ้นอีกหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับ ก็ถือว่าใกล้กับจุดสูงสุดของไซเคิลนี้มากแล้วนะครับเช่นเดียวกับ European Central Bank นะครับปรับขึ้นดอกเบี้ยต่ออีก จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ สามจุดห้า ส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นอีกเป็น สามจุดเจ็ดห้า นะครับแต่ว่าท่าทีที่ค่อนข้างเข้มงวดเนี่ยทำให้ตลาดเชื่อว่าอาจจะไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงนี่ก็เหมือนกับสหรัฐเช่นเดียวกันนะครับคือใกล้ถึงจุดสูงสุดมากแล้วนะครับส่วน Bank of Japan เนี่ย ส่งคงคงนโยบายนะครับในแง่ของ ทั้งในแง่ yield curve control แล้วก็ในแง่ของดอกเบี้ยนะครับ ทีนี้อยากจะมาย้อนกลับมาดูนะครับด้วยตัวเลขที่ออกมาในช่วงนี้นะครับ ทำให้เราเชื่อว่าโอกาสการเกิด recession ลดลงนะครับเหตุผลคือห้าข้อใหญ่ๆนะฮะ อันแรกนะครับเรื่องของการเจรจาเพดานหนี้ผ่านไปแล้วนะครับไม่ได้มีการ default เกิดขึ้น การล้มของ Regional Bank สหรัฐนะครับตอนแรกเป็นช็อคที่น่าตกใจเหมือนกันแต่วันนี้ก็การปล่อยกู้มีความเข้มงวดมากขึ้นนะครับแต่ก็คล้ายๆกับวงจรขาขึ้นของดอกเบี้ยปกตินะครับไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากกว่านั้นข้อที่สองนะครับคือการที่ตลาดแรงงานเนี่ยมันตึงตัวค่อนข้างมาก นะครับ ก็มีความเสี่ยงว่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกเยอะเลยอีกแรงๆเลยเนี่ยแต่ว่าวันนี้ความเสี่ยงนี้ก็ดูลดลงเรื่อยๆนะครับอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยแค่ครั้งสองครั้งนะครับตลาดแรงงานมีการชะลอลงมาได้นะครับเรื่องการประกาศรับสมัครงานนะครับก็ลดลงจากพีคมาประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกอันหนึ่งที่เป็นเรียกว่าเป็น Data ใหม่เหมือนกันนะครับที่เราเห็นช่วงหลังเนี่ยคือ supply ของแรงงานก็เข้ามาเพิ่มนะครับจาก immigration ที่ช่วงโควิดเข้ามาไม่ได้นะครับช่วงนี้ก็เข้ามาเพิ่มทำให้ลดแรงกดดันในตลาดแรงงานไปพอสมควรนะครับ ถัดไปนะครับ excess saving ที่เริ่มมีการใช้กันแล้วลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับจะมา อันนี้จะมีส่วนที่ ถูกช่วย offset นะครับส่วนหนึ่งจากตลาดแรงงานนะครับที่มันชะลอตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่าจ้างแรงงานยังดีอยู่เพราะฉะนั้น income ของ labor ยังดีนะครับ สุดท้ายนะครับอันนี้จะจะจะโยงไปที่ global REIT ด้วยนะครับเราเห็นแล้วว่าตัว housing sales นะครับของสหรัฐเนี่ยมันผ่านจุดต่ำสุดแล้วเริ่มปรับขึ้นมานะครับแล้วก็ ตัวราคาบ้านสหรัฐเนี่ยถึงแม้จะย่อตัวลงมานะครับระดับหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็เริ่มกลับขึ้นไปม้วนกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ระดับที่ม้วนกลับขึ้นไปเนี่ยมันสูงกว่าก่อนโควิดพอสมควรเลยนะครับซึ่งวันนี้เรา เริ่มเห็นอะไรคล้ายๆกันนะครับในเรื่องของค่าเช่านะครับกราฟด้านบนด้านขวาเนี่ยตัวสีส้มนะครับจะเป็น ค่าเช่าที่ทาง private sector เขาเก็บข้อมูลมานะครับจะเป็นสัญญาล่าสุดเลยนะครับคือดูเป็น year on year นะครับก็จะเห็นว่ามันเคยพีคที่ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวเลขล่าสุดเนี่ยมันย่อตัวลงมาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะเป็น leading indicator ของตัว rental ซี พี ไอ นะครับก็คือเป็น ซี พี ไอ ในส่วนของค่าเช่าซึ่งมันจะเป็น laggard นะครับตัวเลขมันจะมาช้ากว่านะครับแต่ว่า key ที่ผมอยากจะไฮไลท์ในหน้านี้ก็คือว่า ถึงแม้ค่าเช่ามันจะลดลงในแง่ year on year นะครับแต่ถ้าเราดูระดับของค่าเช่าด้านล่างนะครับอันนี้เป็นเลเวลของค่าเช่าเลยเนี่ย ก็มันมันเริ่ม ผงกหัวขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับน่าจะ bottom out ไปแล้วเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับแต่สังเกตได้ว่ามันจะ ระดับเนี่ยมันจะสูงกว่าก่อนโควิดอยู่เยอะเลยนั่นก็หมายความว่าจริงๆค่าเช่าเนี่ยถึงแม้ชะลอลงมาได้อาจจะช่วยฉุดเงินเฟ้อลงมาได้นะครับแต่ว่าค่าเช่ายังจะร้อนแรงอยู่ระดับหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับก่อนโควิดเพราะฉะนั้น ข้อสรุปนะครับก็คือว่าถึงแม้เราจะมีข่าวดีเรื่องของความเสี่ยง recession ที่อาจจะลดลงนะครับแต่เราจะเจอกับภาวะที่เงินเฟ้อจะลงช้านะครับแล้วก็ ตัวดอกเบี้ยนะครับยังน่าจะอยู่สูงนะครับอีกสักระยะเวลาหนึ่งถึงแม้จะพีคได้นะครับเพราะฉะนั้น การลงทุนอย่างหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเหตุการณ์อย่างนี้ก็คือว่า ตัวที่ได้ประโยชน์จากค่าเช่าที่สูงนะครับก็คือพวก real estate นะครับในขณะเดียวกันก็ต้องเลือก real estate นะครับที่ จะได้ประโยชน์จากการที่ดอกเบี้ยมันมัน peak ไปแล้วนะครับต้องเป็น real estate ที่พึ่งพาการกู้ยืมใน bond market นะครับมากกว่าการไปกู้แบงก์นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับคำแนะนำของเรานะครับในใน global REIT นะครับ ถัดไปนะครับอีกไอเดียหนึ่งก็คือเราแนะนำให้ซื้อหุ้นจีนนะครับเป็น trading idea ในกรอบ สามถึงหก เดือนข้างหน้านะครับมี ห้า เหตุผลหลักนะครับเหตุผลแรกก็คือราคาหุ้นถูกมากแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ พี อี เทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต หรือว่าเอา พี อี ของหุ้นจีนนะครับไปเทียบกับหุ้นโลกนะครับก็ถูกกว่าในอดีตเนี่ยค่อนข้างลึกเหมือนกัน อันที่สองนะครับคือการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับเริ่มทยอยมาแล้วนะครับก็คือเรื่องของการ เรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับเชื่อว่าจะตามมาอีกนะครับเพราะว่าวันนี้ปัญหาของจีนอย่างหนึ่งก็คือการฟื้นตัวเนี่ยมันเริ่มแผ่วตัวลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วเขาก็มีปัญหาการว่างงานนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของ หนุ่มสาวนะครับคนหนุ่มสาวซึ่งถ้าปล่อยอย่างนี้อาจจะเป็นปัญหาสังคมได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตลาดบ้านเนี่ยถ้าปล่อยให้มันมีการหดตัวแรงๆอีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้อาจจะเกิดความเสียหายได้เยอะเลยนะครับงั้นเราเชื่อว่าจะมีการกระตุ้นทางฝั่งอุปสงค์ตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นด้วยนโยบายการคลังนะครับหรือว่าการกระตุ้นไปที่ property sector โดยรวมนะครับหรือว่าอาจจะมีการกระตุ้นในภาค infrastructure เข้ามาด้วยนะครับ ประเด็นถัดไปนะครับคือเรื่องของความคาดหวังของตลาดนะครับต้องบอกว่าในช่วงต้นปีหลังจากเปิดเมืองเนี่ย คนมีมุมมองด้านบวกต่อจีนกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งบลจ.นะครับทางฝั่งของ research house ต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้แต่ละคนเนี่ยเริ่มล่าถอยกันไปเยอะแล้วนะครับเราคิดว่าเป็น contrarian indicator ที่ดีนะครับพอคนมีเริ่มมีมุมมองที่ไม่ได้บวกมากเกินไปเนี่ยแล้วก็หุ้นมันก็ย่อตัวลงมาจาก year to date peak นะครับประมาณสักแถวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นจังหวะที่อาจจะน่าสนใจในการเข้าไปลงทุน นะครับ ถัดไปนะครับก็คืออันนี้จะเป็นเรื่องของ regulation นะครับโดยเฉพาะในกลุ่ม บริษัทเทคของจีนนะครับวันนี้ต้องบอกว่าหลังจากมีความเข้มงวดมากขึ้นนะครับในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาวันนี้เริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับไม่ได้เพิ่มมาตรการหรือว่าการควบคุมอะไรเข้ามาเพิ่มเติมเท่าไหร่นัก นะครับนั้นสุดท้ายนะครับก็ มาเป็นไอเดียนะครับเรากรอบประมาณสัก สามถึงหก เดือนนะครับ target return สักประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำให้ใช้ passive เป็นหลักนะครับก็คือกอง เอ็ม ชี นะครับ อี ที เอฟ ในต่างประเทศนะครับหรือถ้าเป็น passive ในไทยก็เป็น กอง เค เค พี China H นะครับ ไอเดียสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของทองคำนะครับแต่แทนที่จะเป็นการซื้อทองคำตรงๆนะครับสำหรับคนที่อาจจะรับกับผลขาดทุนไม่ได้นะครับมันมีการลงทุนผ่าน Structure Note ที่มี Capital Protection นะครับก็คือกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยก็จะได้รับเงินต้นคืนนะครับสิ่งที่เราเสนอเนี่ยจะเป็น Structure Note ในรูปแบบของ Shark Fin นะครับลักษณะของ Shark Fin เนี่ยก็คือว่า มันจะได้ผลตอบแทนนะครับตามราคาทองคำที่ขึ้นไปแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับเช่น ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นไปเยอะๆนะครับอย่างเช่นเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะกลายเป็นว่าผลตอบแทนจะลดลงมานะครับเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เราไปดู driver ของราคาทองคำนะครับสองอันหลักๆที่เรามีมุมมองด้านบวกนะครับก็คือฝั่งหนึ่งคือเรื่องของ ดอกเบี้ยกับค่าเงินนะครับอีกฝั่งหนึ่งคือเรื่องของความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงเรื่องของ geopolitics นะครับเป็น driver ที่สำคัญของราคาทองคำอันหนึ่งนะครับอันนี้ยังคงอยู่ต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ระหว่างจีนกับสหรัฐหรือว่ายูเครนเองนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับคือค่าเงินดอลลาร์นะครับถ้าเกิดดอกเบี้ยปรับขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งหรือสองครั้งแล้ว peak ได้ค่าเงินดอลลาร์อาจจะมีแนวโน้มอ่อนตัวนะครับเป็นตัวที่ส่งเสริมราคาทองคำแล้วก็ตัวดอกเบี้ยเองนะครับวันนี้ยังอาจจะไม่ปรับลดลงนะครับแต่เซว่า ในกรอบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ คือปีหน้าเนี่ยมีการปรับลดลงเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นตัวหนุนราคาทองคำนะครับ ในโมเดลเราเนี่ยมองว่ามี upside ต่อราคาทองคำประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับในกรอบประมาณหนึ่งปีข้างหน้าก็เลยเป็นที่มานะครับเราแนะนำตัว Structure Note นี้นะครับอายุหนึ่งปี แล้วก็ถ้าสังเกตในกราฟนี้นะครับเราคิดว่า upside เนี่ยมันจะไปถึงแค่ประมาณสัก สองพันสองร้อย เหรียญ นะครับถ้าดูระดับของการ knock out นะครับที่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผลตอบแทนจะ drop มาเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย rebate ที่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเกิดขึ้นนะครับที่ราคาทองคำประมาณ สองพันสี่ร้อย เหรียญนะครับซึ่งเราคิดว่าเกิดขึ้นได้ยากเพราะฉะนั้น ด้วยฟีเจอร์นี้นะครับน่าจะตอบโจทย์การลงทุนในทองคำแล้วต้องบอกว่ามันมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ช่วย ให้นักลงทุนได้ต้นทุนการลงทุนที่ดีนะครับก็คือตัวโน้ตตัวนี้จะมีฟีเจอร์ look back นะครับก็คือหมายความว่า เวลาเข้าลงทุนเนี่ยจะไม่ได้ใช้ราคาทองเริ่มต้นโดยทันทีนะครับแต่ว่าจะปล่อยให้มันผ่านไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วค่อยมองย้อนกลับมาในหนึ่งเดือนนะครับว่าวันไหนเนี่ยที่ให้ผลตอบแทนที่ต่ำที่สุดนะครับจะเอาราคาในวันนั้นเนี่ยเป็นตัวจุดเริ่มต้นการลงทุนนะครับมันพอใส่ look back feature เข้าไปนะครับก็จะช่วยให้ราคาเริ่มต้นของการลงทุนนี้ดีขึ้นนะครับ มันก็ทั้งหมดของวันนี้นะครับมีสามไอเดียหลักๆที่เน้นในวันนี้นะครับก็คือยังเป็น global REIT ที่เรายังเชียร์เหมือนเดิมนะครับ หุ้นจีนนะครับเรา initiate ตัว trading idea นะครับกรอบ สามถึงหก เดือนนะครับแล้วก็ทองคำที่แนะนำผ่าน structure note นะครับ Shark Fin นะครับสำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องผลขาดทุนนะครับ ครับก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับใครสนใจอยากจะเริ่มลงทุนกับเรานะครับก็เปิดบัญชีกับ EDGE ได้นะครับเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile นะครับขอบคุณครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile